สะดวกใช้ง่ายต่อการติดแล้วก็ง่ายต่อการเอาออก หน้าเล็บเนี่ยไม่เสียนะคะ ไม่เสี่ยงกับการเป็นเชื้อรา กาวซิลิโคนรุ่นใหม่เนี่ย ติดแน่นกว่าเดิม เพื่อนๆคะปาไปช้อปปิ้งมาค่ะ แต่ขออนุญาตช้อปปิ้งของตัวเองนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดถุงให้ดูนะ อันนี้ จะเป็นเล็บปลอมนะคะ เป็นเล็บเจลสำเร็จเนาะ นี้ลายหนึ่ง ก็อีกอันก็จะอยู่ในนี้ อันนี้เป็นถุงกระดาษสำหรับลูกค้าที่มาช้อปปิ้งหน้าร้านแถมถุงกระดาษไปให้ เราพยายามจะ ลดการใช้พลาสติกนะคะ แต่ก็ยังมีอยู่ <laughs> คืออะไร อันนี้ก็จะเป็นเซต อุปกรณ์ที่เราเอาไว้ใช้ติดเล็บเจลนะคะ เดี๋ยวเราค่อยอธิบายทีหลังเนาะ เรามาแกะอันนี้ก่อน นี่เป็นถุงกระดาษพลาสนะคะ เปิดมาก็จะเป็นลายนี้เป็นลายที่ปาชอบมาก เคยทำเองชอบเอง เอาจริงๆทุกคน เป็นโทนน้ำตาลนะคะ เป็นเซตที่ปาชอบมากเลยนะ ก็จะดูแนวคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอ c เซสซอรี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เท่ากันนะ ก็ในวันที่เราแบบ อารมณ์เหมือนแบบ ออกงานหรูหรานะคะ เป็นอยากจะเต็มก็จะอันนี้เลยเพชรตุ้มๆ งานเบาๆนะคะ วันสบายๆ นี่สบายแล้วใช่ไหม <laughs> ก็จะเป็นเซตนี้ มาแกะอันนี้กันดีกว่า หูยเห็นความระยิบระยับของน้องหรือเปล่าเอ่ย งานเพชรสวับเราเล่นแสงมากนะคะ บอกเลย ไม่ธรรมดา แล้วก็อันนี้เป็นอีกเซตหนึ่งนะคะ แกะ อื้อหือ อะไรคือเบาๆ <laughs> อะไรคือเบาๆค่ะทุกคนค่ะ ลองอันเบาๆให้ดูก่อน นี่คือความเบา อันนี้ก็จะเป็นทรงแอลมอนด์ความยาวน้องก็จะประมาณนี้นะคะ น้องเล่นแสงมาก คือน้องอันนี้ก่อน เพราะว่า ใจเราไปทาง น้องคนนี้นะคะ มาเดี๋ยวติดให้ดูอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี อันนี้ขออนุญาตไม่แกะนะคะ เพราะว่าปาแกะไปหลายเซตแล้วนะ ก็จะเป็นอันที่ปาใช้แล้วแล้วกันนะ ใน ในชุดเซตของน้องนะคะ จะมีแผ่นกาวซิลิโคนเอาให้ดู จะมีแผ่นกาวซิลิโคนแบบนี้นะคะ ในหนึ่งแผ่นเนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้น หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถติดได้สองครั้งนะ แอลกอฮอล์แพดไปให้นะคะ สี่ชิ้น อันนี้ใช้ไปแล้วนะ ไม้ส้มค่ะ ไม้ส้มที่เราเอาไว้ใช้ดันหนัง เอาไว้ใช้ตอนแงะเล็บออก ก่อนที่เพื่อนๆจะติดนะคะ เราต้องวัดขนาดเล็บก่อนนะ เพื่อกันพลาด คือ ในมุมของช่างเนี่ย ก็จะดูออกว่าเฮ้ยอันไหนคือนิ้วไหน อันไหนคือส่วนโคน หรือว่าอันไหนคือส่วนปลายใช่ไหม เพื่อนๆก็กันพลาดด้วยการ ลองทุกนิ้วเลยนะคะ ก็หยิบน้องขึ้นมานะคะ วัดเลยค่ะ ทุกนิ้ว แล้วก็เรียงเอาไว้เลยทั้งสองข้าง คนไหนที่มีส่วนหนังกำพร้าตรงโคนเนี่ยเยอะนะ ก็ให้ใช้ด้านนี้นะคะ ด้านที่เป็นเอียงๆเนี่ย เอาลงแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดันหนัง ดันเศษหนังกำพร้าน้องอะออก อย่าแบบอย่างนี้อย่างนี้นะ ไม่ได้นะ ค่อยๆนะคะ อย่างของคือของป้ามันไม่มีทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือความโชคดีของเรา แต่ในกรณีบางคนเนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกเศษหนังกำพร้าเยอะใช่ไหม มันจะมาเกาะบนหน้าเล็บอะเยอะ เออ อันนั้นนะก็ค่อยๆดันน้องออกก็ได้ ไม่ใช่ดัน ค่อยๆดันน้องออกก็ได้ ดันน้องออก เพื่อที่เวลาเราติดแผ่นกาวไปเนี่ยมันจะได้แนบสนิทกัน แต่ว่าก็ไม่ซีเรียสเพราะเราไม่ได้ใช้กาวน้ำแล้วนะคะ มันเป็นแผ่นกาวซิลิโคน จัดพวกเศษหนังกำพร้าอย่างนี้ออกก็ได้ ไม่ ไม่จำเป็นนะ จะให้ตะไบไม้ไปนะคะ เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ ในบางเซตเนี่ยอาจจะเป็นแบบน้องอาจจะมาสั้นแค่นี้ หรือในบางเซตอาจจะยาวอย่างนี้ ก็คือแล้วแต่สต็อกที่มีอยู่ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ บางคนอาจจะชอบแบบที่มันเป็นเล็กๆแบบนี้ แต่บางคนอาจจะชอบแบบยาวแบบนี้นะคะ แต่ว่าใช้งานได้หมดเหมือนกันนะ แล้วอีกอันนึงก็จะเป็นตะไบบัฟน้องมินิเล็กๆอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะใช้ด้านสีส้มนะ สองด้านนี้จะต่างกันนะคะ ด้านสีเหลืองเขาจะมีความหยาบกว่า มันจะขรุขระมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเอาด้านสีเหลืองตะไบเนี่ย มันจะกินหน้าเล็บเยอะ แต่อันเนี้ยด้านสีส้มเนี่ยแค่ลดความมันบนหน้าเล็บเฉยๆ กรณีที่อยากให้มันติดแน่นทนนานก็เป็นชั่วคราวแบบติดวันสองวันอย่างเหมือนแบบเสร็จงานแล้วเราก็เอาออก นี่เราเรียงเล็บเตรียมเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เวลาเราจะติดก็แอลกอฮอล์แพดนะคะ มันก็คือตัวเช็ดทำความสะอาดแหละแผ่นกาวซิลิโคนนะคะ ลอกที่เป็นตัวพลาสติกออกก่อนนะ จะมีที่เป็นพลาสติกอะค่ะ ล็อกเอาไว้อยู่ เป็นแบบพลาสติกย่นๆน่ะ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยนะคะ เราดึงออกก่อน อย่าดึงรูดไปเลยนะ เพราะว่าบางทีแผ่นกาวเนี้ยมันจะติดออกมาด้วย ก็ค่อยๆลอกออก เดี๋ยวเพื่อนๆก็เอาทาบนะคะ แต่ละนิ้วอะ ว่ามันคือไซส์ไหน นิ้วของเราสองข้างเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะคะ มันจะมีมือหรือว่านิ้วข้างใดข้างหนึ่งอะที่มันใหญ่กว่าอีกข้างหนึ่ง ของป้าเนี่ย ข้างซ้ายจะใหญ่กว่า แล้วเราก็ลอกเอาแผ่นสีแผ่นกาวซิลิโคนเนี่ยแปะลงบนหน้าเล็บไล่น้องไปจนมันไม่มีฟองอากาศนะคะ อันนี้เราก็ติดแผ่นกาวซิลิโคนเสร็จเรียบร้อยทั้งสิบนิ้วแล้วใช่ไหมคะ ก็ลอกแผ่นกาว มันจะมีที่เป็นแผ่นพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็เอาออก เวลาที่เราจะติดเล็บปลอมอ่ะ เราติดไล่จากนิ้วก้อยไปนิ้วโป้งนะคะ เพื่อความถนัดและง่ายต่อการติดค่ะ คือปาเป็นคน เป็นคน ตรงโคนเนี่ยมันจะมีความโค้งอะค่ะ อย่างนิ้วโป้งเนี่ยตรงโคนเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม รูปทรงของเล็บแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ลูกค้าบางท่านส่วนมาก ก็จะเป็นทรงโค้ง อย่างนี้ ตรงโคนเล็บนะคะ เป็นโค้งๆ แต่ลูกค้าบางท่านก็จะเป็นแบบทรงเหลี่ยมอย่างนี้เลย ก็คือ ตัดเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นรูปแบบเล็บของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไอตัวแผ่นกาวซิลิโคนนะเขาก็จะ ทำมาแล้วนะคะ ออกแบบมาแล้วทั้งโค้งทั้งเหลี่ยมก็ เพื่อนๆก็หมุนกลับกันได้เองเลยนะ เสร็จแล้วป้าก็จะติดนิ้วก้อยเลย ถ้าใครชอบใช้แบบกาวน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นแบบเป็นแผ่นกาวแบบเนี้ย เราก็จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆค่ะ ปาจะชอบติดที่มันเป็นแผ่นกาวไซส์เล็กกว่าเล็บอะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เพราะว่า เวลาเอาออกมันออกง่าย <laughs> ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่พักเล็บนะ เพราะว่าปาต่อเล็บตลอดเลย ถ้าเกิดใครถนัดติดกาวชอบแบบติดกาวก็ติดกาวไปได้เลยค่ะ มันจะใช้ชีวิต ง่ายขึ้น แต่ถ้าใครที่แบบแป๊บๆนะคะ เน้นงานแป๊บๆแบบนี้ก็จะเหมาะกว่า เหมือนอาจจะถ่ายคอนเทนต์ หรือว่าวันนี้ต้องไปงานแนวนี้ หรือวันนี้ต้องแต่งแฟนซีหรืออะไรเงี้ย อันนี้คือตอบโจทย์มากๆ เราสามารถเปลี่ยนได้ทุกวัน อันนี้ปาติดสามนิ้วอย่างนี้ก่อนแล้วใช่ไหม ปาก็จะมาติดข้างนี้ เริ่มจากนิ้วก้อย เราต้องใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นตัวบังคับตัวจับไง มันก็จะง่ายนะคะ ใครมีครีมใครมีแหนบใช้เป็นตัวช่วยก็จะง่ายนะ นี่ถ้าเราปูพื้นเอาไว้ดีอะค่ะ หมายถึงว่าเราไล่ฟองอากาศออกหมดเลยอะ เวลาเราลอกแผ่น เจ้าตัวแผ่นพลาสติกเนี่ย ออกมันก็จะง่าย ก็ไล่ติดตรงโคน แล้วงานอันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆแบบว่าติดผิดอะมันก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสเหมือนตัวที่มันเป็นกาวน้ำนะ เราก็ยังแบบเออเอาไม้ส้มเอาไม้ส้ม อันนี้นะคะ แงะแล้วติดใหม่ได้ แต่ว่าตอนที่เราเพิ่งติดไปแล้วอะแล้วเราจะเอาออก มันค่อนข้างจะยากเพราะมันติดไปแล้ว แต่ว่ารับรองว่ายังไงมันก็ง่ายกว่ากาวน้ำ คือกาวน้ำถ้ามันติดแล้วติดเลย เอาออกเนี่ยก็คือต้องทิ้งเลยเสียเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยก็คือเก็บไว้ใช้ มันก็จะมีเล็บที่เราบอกว่าเล็บเราสั้นมากๆ แล้วมันก็จะมีเศษกาวแบบเนี้ย เอากรรไกรตัดออกได้นะคะ กรรไกรตัดน้อง โอ้ยผมฉัน กรรไกรตัด ตัดน้องออกให้มันพอดีกับหน้าเล็บเรา คลิปเดียว ยี่สิบ นาที คุณพระ โหแน่นตึ๊บเลย เวลาที่ติดตรงโคนพยายามอย่าให้โดนหนังกำพร้านะคะ ตรงที่เป็นส่วนโคนอะนะ พยายามอย่าไปทับหนังนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะปวดนะในบางคนอะ ป้าเนี่ยคนหนึ่ง ทับไม่ได้ปวด อึดอัดด้วย ลายใหม่ของเรา เป็นคนที่บ้าอะไรที่เป็นโทนสีน้ำตาลมากเลยนะคะ อืม ไปงานไหนล่ะ กาล่าไหม <laughs> ถ้าเพชรจะไม่โตขนาดนี้ สั่งได้ สั่งได้ สั่งเลย หรือว่าจะมาช็อปที่หน้าร้านก็ได้นะคะ แค่ติดแผ่นกาวแบบนี้ก็แน่น ออกงานได้ค่ะ ไปแล้ว ไม่ได้ไปออกงานนะคะตอนนี้ ไปกินข้าว อย่าลืมนะคะทุกคน เวลาที่เราเล็บยาว ไม่ว่าจะเป็นเล็บแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ เราควรจะถนอมน้องนะ ด้วยการเวลาที่จะหยิบอะไรก็แล้วแต่นะคะ สมมติว่าเป็นน้องตะไบอย่างนี้ใช่ไหม มันก็อาจจะดูใช้ชีวิตยากแล้วก็กรีดกลายนะคะ แต่ด้วยเล็บเรามีคุณค่าที่สวยหรูขนาดนี้แล้ว เราก็จะต้องกรีดกลายให้สมฐานะ <laughs> หยิบหรือว่าใช้ส่วนตรงเนื้ออันนี้นะคะ หยิบ อย่า อย่าอย่างนี้นะคะ ไม่ได้นะคะ ใช้เนื้อส่วนเนื้อ อ่ะ เนื้อหยิบ ตรงปลายเล็บเนี่ย เราเอาไว้แค่เป็นเพียงตัวสะกิดหรือตัวช่วยแค่นั้น ไม่ใช่แบบว่าไปออกแรงน้องอย่างนี้นะ ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เอาอันนี้ทดสอบให้ดูค่ะว่าแผ่นกาวเรามีคุณภาพเหนียวแน่น พร้อมออกงาน ไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ